ดีจ้า คลิปนี้เราจะมารีวิวหนังสือจากสถาบันที่มีชื่อว่า Winnerstudy โดยซีรีส์ของหนังสือทั้ง สี่ เล่มนี้ เป็นโปรเจกต์จากทีมนิสิตจุฬาที่รวบรวมและเรียบเรียงเนื้อหาขึ้นมาเองเลย โดยหนังสือทั้ง สี่ เล่มจะแบ่งออกเป็น สอง ซีรีส์ด้วยกัน คือ Winner Short Note ที่เป็นเล่มสรุปเนื้อหาแบ่งเป็นของม.ต้นกับม.ปลาย กับ Winner หนึ่งพัน คิว ที่เป็นเล่มรวมแบบฝึกหัดในระดับม.ปลาย แบ่งเป็นรวมโจทย์วิชาคณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์ มาเริ่มด้วยหนังสือเล่มแรกของซีรีส์สรุปเนื้อหา ชื่อว่า Winner Short Note ม.ต้น เพื่อใช้เตรียมสอบในทุกสนามสอบ เช่น สอบเข้าโรงเรียน หรือสอบ โอเน็ต เนื้อหาจะมีทั้งหมด ห้า วิชาด้วยกัน คือ ไทย อังกฤษ สังคม วิทย์ คณิต เนื้อหาข้างในมีการเติมสีต่างๆ ให้ไม่น่าเบื่อ และอ่านได้ง่ายขึ้น มี mark ให้คนอ่านรู้ว่าตรงไหนควรจำ หรือออกสอบบ่อย มีโจทย์พร้อมเฉลยให้ทบทวนหลังบทเรียน โดยเล่มนี้เป็นเวอร์ชันใหม่ที่เพิ่มจำนวนหน้ามากขึ้น แต่ลดราคาจาก ห้าร้อยยี่สิบ บาท เหลือเพียง สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ตามด้วยหนังสือเล่มที่สอง ชื่อว่า Winner Short Note ม.ปลาย ใช้เตรียมสอบได้ทุกสนามเหมือนกัน ทั้งสอบในโรงเรียน แกด แพท โอเน็ต หรือจะเป็น เก้า วิชาสามัญก็ย่อมได้ โดยเนื้อหาข้างในจะมีทั้งหมด แปด วิชา คือ ไทย อังกฤษ สังคม คณิต ฟิสิกส์ เคมี ชีวะ และดาราศาสตร์ เนื้อหาข้างในก็ยังมีสีสันสดใสเหมือนเดิม โดยการที่มีสีสันเยอะๆเนี่ย นอกจากความน่ารักแล้ว มันก็ยังทำให้เราสามารถจดจำเนื้อหาสำคัญได้ง่ายขึ้น มี mark บอกจุดควรจำเหมือนเดิม โดยเล่มนี้จะไม่มีโจทย์ท้ายบทนะ แต่ทดแทนด้วยตัววิชาที่หลากหลายและครอบคลุมแทน เล่มนี้ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับใครที่เห็นว่าทำไมเล่มหนาจังล่ะ ไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าหนังสือแต่ละเล่มสามารถดึงออกมาได้ โดยเมื่อดึงออกมาแล้วจะเป็นหนังสือสองเล่มที่แบ่งเป็นเนื้อหาของสายวิทย์และสายศิลป์ เข้ามาสู่ซีรีส์รวมโจทย์กัน ทั้งสองเล่มนี้สามารถใช้ฝึกทำโจทย์เพื่อเตรียมสอบ โอเน็ต แพท หรือ เก้า วิชาสามัญได้ เล่มแรกจะเป็นของวิชาคณิตศาสตร์ ชื่อว่า Winner หนึ่งพัน คิว คณิตศาสตร์ มีโจทย์ในเล่มทั้งหมด หนึ่งพัน ข้อ ในเนื้อหามีทั้งหมด สิบห้า chapter ที่ครอบคลุมถึงเนื้อหาคณิตศาสตร์ม.ปลายทั้งหมด แต่ละข้อจะมีแรงความยากมาให้ สาม ระดับ โดย หนึ่ง จุดเท่ากับง่าย สอง จุดเท่ากับปานกลาง และ สาม จุดเท่ากับยาก ทำให้ผู้อ่านสามารถเลือกที่จะทำข้อง่ายๆก่อนได้ เพื่อไต่ระดับความยากขึ้นไปเรื่อยๆ และมีเฉลยละเอียดทุกขั้นตอน แถมดีไซน์ก็ยังน่ารักน่าหยิบขึ้นมาทำโจทย์อีกต่างหาก เล่มนี้ราคา ห้าร้อยหกสิบ บาท เล่มที่สองเป็นวิชาวิทยาศาสตร์ ชื่อว่า Winner หนึ่งพัน คิว วิทยาศาสตร์ มีโจทย์รวมทั้งหมด หนึ่งพัน ข้อเช่นเดียวกัน โดยประกอบไปด้วย สี่ วิชา นั่นก็คือ ฟิสิกส์ เคมี ชีวะ และดาราศาสตร์ ส่วนการเรียงความยากก็จะเป็นเหมือนเล่มคณิตศาสตร์เลย พาร์ทเฉลยมีเฉลยการคำนวณแบบละเอียด ส่วนข้อที่ไม่มีการคำนวณจะมีคำอธิบายมาให้ทุกข้อเลย แถมข้างในเล่มก็มีรูปภาพประกอบน่ารักน่ารักมาให้ดูแก้กลุ้มตอนคิดไม่ออกด้วยแหละ และเล่มนี้ก็ราคา ห้าร้อยหกสิบ บาทเช่นเดียวกัน ทั้งสองเล่มนี้ก็สามารถแยกออกมาเป็นสองเล่มได้เหมือนกันนะ โดยแยกออกมาแล้วจะเป็นเล่มโจทย์กับเล่มเฉลยนั่นเอง และยังมีเพิ่มเติมอีกว่า ใครที่ซื้อหนังสือไปแล้วยังรู้สึกว่าไม่เคลียร์ มีข้อสงสัย ก็สามารถทักถามติวเตอร์ได้ใน ไลน์ แอดท้ายเล่ม และสามารถดูคลิปประกอบความเข้าใจเพิ่มเติมได้ที่ YouTube Channel ของ Winnerstudy ได้นะ สำหรับใครที่อยากสั่งซื้อสามารถติดต่อได้ใน ไลน์ at Winnerstudy และถ้าซื้อสองเล่มขึ้นไปส่งฟรีด้วยนะ